ทางไปบิณฑบาตก็ลำบาก วันนี้เราไปพัฒนาถนนก่อน หาวิธีการว่าจะ ออกกันยังไงจะไปกันยังไง ในผู้อยู่ข้างในออกไปไม่ได้ผู้อยู่ข้างนอกก็เข้ามาไม่ได้ เดินยังจะ ส่งตัวเองไม่อยู่นะถนน และนี่แหละคือเหตุผลที่ต้องสร้างถนน และดังภาพที่ปรากฏนี่แหละ เมื่อเราทำถนนแล้วมันก็แล้ว ความเปื้อนความยากลำบากความอันตราย มันก็น้อยลง นี่ขนาดรถ รถอะไรก็รถเถอะ เข้ามายากเข้ามาไม่ได้ทั้งนั้นแหละถ้าฟ้าฝนตก ดังนั้นพวกเราทั้งหลายก็เลยมาช่วยกัน เมื่อวานนี้เราก็ช่วยกัน ไขน้ำให้มันออกจากสระ ช่วยกันเข้าแบบช่วยกันเทปูนแม้จะรถเดียวก็ได้เท แล้วก็งานอื่นๆขน ดินออกจากถนนล้างถนนหนทางให้สะอาด พวกเราได้ตั้งใจกันมา และได้ทำสิ่งนั้นๆให้ดีและยังได้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติความดีเข้าสู่ใจ อีกทั้งได้อนุโมทนา บุญด้วยกัน คนนั้นทำบุญอย่างนั้นคนนี้ทำบุญอย่างนี้ ก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันอนุโมทนาบุญกัน หลายอย่างที่ดีๆเราก็ได้ทำ เหมือนเมื่อคืนนี้เทศให้ฟัง เอาเป็นคติดี กัลยาณังวัตโพสักขิอัตตานังอติมัญญสิ พระพุทธเจ้าท่านเทศน์ กัลยาณังวัตโพสักขินะ อัตตานังอติมัญยสินะ พระองค์ตรัสว่าท่านทั้งหลาย ก็อาจก็สามารถ ที่จะทำสิ่งที่ดีงามได้ และเมื่อท่านอาจสามารถทำสิ่งที่ดีงาม ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ก็อย่ามามัวดูหมิ่นตนเองว่าทำนั่นทำนี้ไม่ได้เสียเวลา เหมือนถนนหนทางนี้ เราจะรอให้ใครมาทำให้เรานี่คงไม่ได้ เราก็อย่าดูหมิ่นพวกเดียวกันเองว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอก มันใช้เงินเยอะ ใครจะมาร่วมทำกับเรา เราก็จะได้ไปดูหมิ่นตัวเราเองว่าเราทำไม่ได้ เราทำได้ ก็เหมือนที่ทำนี่แหละเราก็ทำไปเรื่อยๆ ด้วยความภาคความเพียรของเรา เพราะความดีเป็นสิ่งที่เราทำได้ บาลีพระพุทธเจ้าท่านยกเอาไว้แล้ว กัลยาณังวัตโพสักขิอัตตานังอติมัญญสิ ท่านทั้งหลายก็อาจทำได้ทั้งนั้นแหละ เหมือนเราตถาคตพาทำ เราตถาคตพาดำเนิน เราตถาคตได้ทำที่พึ่งให้แก่ตนเองได้แล้ว พวกเธอจงมีที่พึ่งเถิดและจงทำที่พึ่งให้กับตนของตนเอง อย่าดูหมิ่นว่าทำดีไม่ได้ นี่ท่านแสดงเอาไว้ ดังนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องใช้ความภาคความเพียรความพยายาม ดังบทบาลีนี่แหละกัลยาณังวัตโพสักขิอัตตานังอติมัญญสิเนี่ยอย่ามัวเสียเวลาคิดว่าตัวเองทำดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ หรือว่าน้อยอกน้อยใจกับสกุลรุนชาติ กับวาสนาอะไร เราทำปุ๊บเราก็ได้ทันทีตามสิ่งที่เราได้ทำนั่นแหละ เหมือนกันกับเรามาวัดมาปฏิบัติธรรม มาสร้างถนนบูชาพระพุทธเจ้าก็เรียกว่ามาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติก็มาจากคำว่าปฏิปทานั่นแหละ สิ่งไหนเป็นไปเพื่อละความโลภโกรธหลง ราคะตัณหาสิ่งนั้นเรียกว่าปฏิบัติธรรม ถ้านอกเหนือจากนี้ไม่เรียกว่าปฏิบัติธรรม สิ่งไหนเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ในศีล ศีลห้า เบื้องต้นศีลแปดถือพรหมจรรย์ ศีล10ศีล227อันนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรม อย่างน้อยก็มีศีลเป็นพื้นถึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรม <coughs> นี่เราได้มา สรรสร้างคุณงามความดีในจิตใจของเรา เราก็ได้ทำเต็มกำลังความสามารถ ของเราทุกคน ยิ่งพวกเรามาเห็นด้วยตาของพวกเราเองอยู่แล้ว ครูบาอาจารย์ท่านมาพาสร้างพาทำ เราก็ไม่ตกบุญกุศลได้สร้างได้ทำได้บำเพ็ญได้ช่วยเหลือเจือจุนทั้งนั้นทั้งนี้ เราได้ประพฤติปฏิบัติ ในสิ่งที่ดีที่งาม นี่เราก็ภาคเพียรพยายาม จนจากศรัทธาธรรมดากลายเป็นอจลศรัทธา ดังบทบาลีที่ว่ายัสสะศรัทธาตถาคเตอจลาสุปฏิทิตา อจลาก็คือ เป็นศรัทธาไม่หวั่นไหวตั้งมั่น ตถาคเตก็คือในพระตถาคตเจ้า ในเราได้ทำจนจิตใจของเราเข้มแข็ง มีศรัทธา หนาแน่นมั่นคง ใจของเราก็ ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีไม่หวั่นไหว เนี่ยอจลาสุปฏิทิตานั่นอจละนั่นเรียกว่าอจลศรัทธานั่นแหละปฏิทิตาสุว่าดีปฏิทิตาก็ตั้งมั่น ตั้งมั่นไว้ดีไว้งาม สีลัญจะยัสสกรยานังอริยกันตังปสังสิตัง อีกทั้งศีลของเราก็ไม่เสียศีล ที่เรามีสัจจะ ที่จะรักษาศีลในตัวของเรา ในชีวิตของเรา ในคู่ครองเย้าเรือนของเราก็มีศีลมีธรรม เป็นเครื่องอบอุ่น มีศีลแล้วก็เว้นจากการทะเลาะวิวาทบาดหมาง เว้นจากการชี้หน้าด่าทอกลด่าซึ่งกันและกัน เพราะขาดศีลแล้วก็จะมีแต่เรื่อง ทำอะไรก็ตามเราตั้งมั่นได้ดีแล้วเชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ต้องเชื่อคำสอนก็คือศีลที่เรียกว่าธรรมวินัยนี่แหละ ศีลก็เป็นศีลบริสุทธิ์สะอาดที่พระอริยเจ้าท่านตรัสไว้ว่าดี ศีลเนี่ยมีหลายศาสนา ศาสนานั้นก็ว่าศีลตัวเองดี ศาสนานี้ก็ว่าข้อศีลของตัวเองดี เขาจึงมีศีลหลายศีล แต่พระพุทธเจ้าท่านเน้นว่า ศีลอันพระอริยเจ้าตรัสไว้หรือบอกไว้ว่าดี อริยกันตังปสังสีตัง ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านสรรเสริญ ศีลนอกนั้นไม่เกี่ยว เพราะศีลมันมีหลายศาสนา ต้องเป็นศีลที่พระอริยเจ้าท่านสรรเสริญ พระอริยเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ส่วนศีลนอกนั้นไม่ชื่อว่าเป็นศีลสะอาด เพราะพระอริยเจ้าไม่สรรเสริญ เพราะต่างคนก็ต่างไปบัญญัติเอามาเองไว้ถือนั้นถือนี้ <coughs> รักษานั้นรักษานี้นะ เป็นศีลไม่ใช่ศีลของพระอริยเจ้าสรรเสริญ เราจะเห็นว่าศาสนาต่างๆก็มีศีลของตนของตน แต่ไม่นับเข้าในหมวดของพระอริยเจ้า ท่านก็ไม่ถือว่าเป็นศีลสะอาด เป็นศีลธรรมดา เป็นศีลปลอม ศีลบัญญัติตั้งขึ้นมาเองโดยคนมีกิเลสเสีย นี่พวกเรามาปฏิบัติกันทั้งได้มา ถือศีลถือธรรมนำตน ประพฤติปฏิบัติตน ให้ปกติดีงาม ศีลก็คือข้อปฏิบัติพ้นจากเวรจากกรรมนั่นแหละ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียน เราก็พ้นเวรกรรมข้อนี้ไปเสีย เวรห้าก็ ห้าอย่างนี้มันจองเวรคน ข้อหนึ่งเราก็ไม่มีอะไรที่จะไปจองเวรกับสัตว์กับบุคคล ข้อสอง <coughs> อทินนาทาน เราก็ไม่มีอะไรในของพวกนี้อยู่แล้วล่ะ ที่จะไปจองเวรจองกรรมลักขโมยคดโกงอะไรกับใคร ข้อที่สามอสัตธรรม หรือว่ากาเมสุมิจฉาจาร เราทั้งหลายก็มั่นคงซื่อตรงต่อศีลต่อธรรมของตนของตน ก็ไม่สร้างเวรสร้างกรรม ถ้าผิดจากนี้ก็สร้างเวรสร้างกรรม ต่อเนื่อง แล้วก็จะบ่นว่าเป็นคนมีกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ เพราะตัวไปสร้างมันขึ้นมาเอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ มุสาวาท ไม่มีเวรมีกรรมกับปากของตัวเองนี่ พูดว่าปากแล้วง่ายดี มุขะนี่คือปาก ไม่มีเวรมีกรรมทางปากหรือทางวาจา นั่นก็จบไปเพราะวาจานี่ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรา นั่นปากนี่เป็นเอกนี่นะฟังแต่ว่าปากเป็นเอกนี่ พูดแล้วคืนยากนะ เวลาพูดไปแล้วนี่ มันลบไม่ได้ง่ายๆนะ เวลาพูดไปแล้วกล่าวไปแล้ว ทั้งที่เป็นความผิด <coughs> ในคำพูดของตนของตน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เวลานี้โลกมนุษย์นี่วุ่นวายอยู่กับปากของตัวเอง แล้วก็ผูกมัดตัวเอง สารพัดสารพันเรื่อง เพราะว่าปากนั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงมีศีลกับเกี่ยวกับปาก ทั้งปากที่กินทั้งปากที่พูด เข้ามาออกมาจากความคิดของคนของตนนั่นแหละ มันก็มีศีลกำกับเอาไว้ พวกเราก็มันใช้ปากสวดมนต์พระอาจารย์ก็ใช้ปากเทศสอนญาติโยมแนะนำมันสร้างบารมีกัน <coughs> อย่างตอนนี้ถนนหนทางมันลำบาก ก็ชวนกันมาสร้างถนนกันเทปูนกันบริจาคกัน บางคนก็ได้ยินได้ฟังก็เกิดศรัทธาก็ทำเป็นล็อกๆไม่เคยมาก็โอนจตุปัจจัยมา ร่วมสร้างกับพวกเรา ผู้อยู่ที่ถนนบูดาโรดเส้นนี้ ที่กำลังทำอยู่นี่ จากนั้นของมึนเมา สุราเมรยะมัชฌะปมาดัฏฐานาเป็นที่ตั้งความประมาท คำว่าเมามีสองแบบเมาเหล้าเมายา อันนี้ก็ไม่ดี บรรดาพวกเราไม่มีของพวกนี้อยู่แล้วล่ะห่างไกลกันเยอะ ที่เมายศเมาชีวิต มัวเมาลุ่มหลงกับวัยกับชีวิตของตน กับยศศักดิ์นี่เขาเมากันอยู่เยอะแยะไปหมดนี่เมาหนัก เมาแป๋เมากับของพวกนี้ เมากับวัยคิดว่าแหมเป็นเด็กตายไม่เป็นหรอก สนุกสนานกันไปวันๆก่อน เมาในวัยแก่ก็แก่แล้วก็ไม่รู้จักสร้างบุญสร้างทาน ไม่รู้จักปฏิบัติธรรมปฏิบัติจิตใจไหว้พระสวดมนต์ เมาเนื้อเมาหนังก็หลงเนื้อหนังมังสาของตนเอง อยู่อย่างนั้นแหละ <coughs> นั่นนี่ก็หลายเมา รสชาติอาหารเมา ในรสในชาติของพวกนี้ จนไม่พิจารณาปฏิสังขายโย อะไรเมาพวกพระนี่ก็ ท่านก็ไม่ให้เมา พระพุทธเจ้าจึงมีชื่อว่ามาดะนิมมนโด เป็นผู้สางเมาพระพุทธเจ้านี่ชื่อท่านอีกชื่อหนึ่ง มาดะนิมมนโดเป็นผู้สางเมาเป็นผู้หมดความมัวเมา นี่ชื่อของพระพุทธเจ้าและเป็นชื่อของพระอรหันต์ด้วย อันนี้ก็เหมือนกันพวกเรา มาลดละไอ้ของพวกนี้ไม่เมามัวในของพวกนี้ไม่มัวเมา มันจะมัวเมามันก็จะเมาแป๋ เมาเหล้าเมาแป๋เมายศศักดิ์ชีวิตวัย ลืมตัวลืมตนนี่ก็เมาแป๋เหมือนกัน เป๋หน้าเป๋หลัง นี่สามารถจะตั้งสติและประคองตนให้พ้นทุกข์ไปเสียได้ นี่ท่านสอนเอาไว้ละเอียดละออนี่สังเคปสาโดยัชติ เป็นคนเต็มตัวสร้างตัวเองมีศรัทธามีความเชื่อความเลื่อมใส อุชุภูตันจะดัสนังจิตใจก็ตรง ต่อมรรคต่อผลต่อพระนิพพานต่อความดี พระพุทธเจ้าตนหนึ่งบอกว่าเป็นผู้ไม่ยากไม่จน อาดะลิโทหิตังอาหุ อาโมคันสัตตัสสะชีวิตตังมีชีวิตไม่เปล่าไปเสียจากประโยชน์ เต็มไปด้วยประโยชน์ เต็มไปด้วยความดี มีชีวิตที่เต็มไม่เปล่าไปด้วยประโยชน์ เป็นผู้ไม่ยากจนข้นแค้น นี่พุทธเจ้าท่านแสดงเอาไว้ และคน ที่ได้ปฏิบัติดังกล่าวมานั่นแหละเป็นคนไม่ยากจน เป็นคนไม่ข้นแค้น เป็นคนไม่เปล่าไปเสียจากประโยชน์มีชีวิตที่มีค่ามีสาระ เขาถึงบอกว่าทำตัวมีสาระมีค่ามีแก่นสาร มีความดีไม่ใช่อยู่ไปวันๆเฉยๆไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไร <coughs> ความดีนี่มันเห็นไม่ยากหรอกแล้วใครได้ทำ มันก็เห็นกันไปเอง ความดีนะถ้าไม่ได้ทำก็ไม่เห็น นี่ความดีก็สำคัญอย่างนี้ ให้เราน้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา จะเป็นความดีที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้พูดท่านทั้งหลายได้ฟังนะจากนี้สวดมนต์กัน อันนี้แบตจะหมดหรือเปล่าเนี่ยเสียงหายไปใช่ไหม สักบทก็พอแล้วมั้ง ถ้าแดดไม่มาเราใช้แบตเตอรี่จะหมดไปครับ ต่อไฟปกติเสียบได้ไหมล่ะ ไฟปกติเราก็มี หรือไม่ได้
ไม่ได้ครับ ต่อตรง
อาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะ เอาตรงภูมิมานังวรรคท้ายๆนะ ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยมันหมดแล้วมั้งเนี่ย
ปิด
ปิดเลยก็ได้มั้งมัน
คือ
ได้ไหม <coughs> แล้วปิดเขาก็จะเห็นเลย ไม่ได้เกี่ยวกับแบตเท่าไหร่ไฟเนี่ย ถ้าไม่เปิดก็จะมองเห็นเลย ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัตตมนุสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาสัตตมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรติเทวาสัตตมนุสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปารานิมิตวัสวัตติเทวาสัตตมนุสาเวสุง ปารานิมิตวัสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวา บรามกายิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุง เอตัมภควตาปาราณสียังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตตรังธัมมจักขังปวัตติตัง อาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุเตนะ ยาวะพรหมโลกาสโตอภุคันติ อายัญจัตตสะสหัสสิโลกธาตุ สังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวที อาปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสี อาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อาทาโคภะคะวาอุทานังอุทาเนสี อัญญาสิวัตโพโกณทัญโย อัญญาสิวัตโพโกณทัญโยติ อิติตังอายสมะโตโกณทัญญาสา อัญญาโกณทัญโยทเววะ นามังอโหสิติ ครูไก่ให้พรเสียงดังๆนะให้พรแล้วก็สวดดังๆไม่มีไมค์นะวันนี้
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิทยโตสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัญชันตุสัพพะโรโค วินัส
สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พ
ลังโสอัทธลโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโค
สุขิโต
โหหิสหสัพเพหิยาติปิสาอัทธลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคา
สุขิตา
โหหิสหสัพเพหิยาติปิเตอัทธลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน
อโรคา
สุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติปิสิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิติมหาคุณา ตปุญญาติการัสสัพพันตรายนิวารณาสมัทธาสัพพะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตโตตระสตมังครานุภาเวนะจัพพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะบลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันานุภาเวนะวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ
อัฏฐังคิกมังคานุภาเวนะ
อัตถสมาปัตติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาเวขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรกโสอุปัตตวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาวิวินาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิจันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสตวัสชีเวนะสมัง
ทิโกโหตุสัพพทา
อากาสปะพัตวนาภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสดาตุเม อนุรักขันตุอาทิอุนหิสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพ จะหิตาทายตังตวังคันหาหิเดวเตปริวัตเทราชดันเตอมนุสเสหิภาวะเกพยัคเกนาเกวิเสภูเตอากาลมรณเนนวาสัพพัสสมามรณามุตโตทเปตวากาลมาริตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทา สมาดายธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทังลิขิตังจินติตังปูชังภารณังวาจนังกรุงปเรสังเดสนังสุนตวาตัสสะอายุปวัฏฐติติอายุโตภรโตทีโรวันนาโดปฏิปานโด สุขัสสะทาตเมทาวีสุขังโสอธิกัจจติอายุงดัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิปานโด ทีฆายุยาสวะโหติยันตายันตุปปัจจติภวตุสาพมังกาลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ภาวตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
Ānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.